สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรภัทรนะครับ ความหมายชื่อกรภัทรแปลว่ามีโชคสิริมงคลการกระทำ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานหนูถูกหลอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นหนูมีตัวโตขนาดลูกหมูมีบริวาร500ตัวอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้กับที่อยู่ของหนู ใกล้ที่อยู่ อาศัยอยู่ใกล้กับที่อยู่ของหนู คิดจะล้วงกินหนูในวันหนึ่ง มันจึงทำที่ยืนด้วยขาข้างเดียวอ้าปากแง้มมองจ้องดูดวงอาทิตย์อยู่ หนูพระโพธิสัตว์เห็นมันแล้วคิดว่าหมาจิ้งจอกตัวนี้คงเป็นผู้ทรงศีลจึงเดินเข้าไปใกล้ๆถามดูว่าท่านชื่ออะไรหมาจิ้งจอกตอบว่า เราชื่อ ธรรมิกะ ผู้ทรงธรรมหนูทำไม ท่านยืนเท้าเดียวไม่ยืนทั้งสี่เท้าหมาจิ้งจอกถ้าเรายืนสี่เท้าแผ่นดินจะไหวจึงเท้าเดียว หนูทำไมท่านยืนอ้าปากหมาจิ้งจอกเราไม่กินอย่างอื่นกินลมเป็นอาหาร หนูทำไมท่าน จ้องดูดวงอาทิตย์หมาจิ้งจอกเราน้อมโทน พระอาทิตย์หนูเชื่อว่าหมาจิ้งจอก ว่าเป็นผู้ทรงศีลจึงพากันบำรุงมาอยู่ฝ่ายหมาจิ้งจอกก็จับหนูตัวสุดท้ายกินเป็นอาหารทุกๆวันกินเสร็จเช็ดปากยืนก่อ เช็ด นี่เรื่องมาจน หนูลดน้อย วันหนึ่งหนูโพธิสัตว์คิดจะกวด ว่าหนูบริวารหายไปไหนจึงไปบำรุง หมาจิ้งจอกเป็นตัวสุดท้ายพอได้โอกาสหมาจิ้งจอกก็จับหนูโพธิสัตว์ ไว้เพื่อกิน หนู รู้เรื่องราวทั้งปวงจึงกล่าวคาถา ผู้ใดกล่าวเชิดชูธรรมให้เป็นธงชัยหลอกลวงให้สัตว์ทั้งหลายกายใจ ซ่อนตนประพฤติ ชั่วความประพฤติผู้นั้นชื่อว่า เป็นความประพฤติของแมวหนูพูดพลาง ก็กระโดดเกาะคอหมาจิ้งจอกกัดที่ซอกของมันตายทันที ฝูงหนูได้ กลับมากัด กินจิ้งจอกเป็นอาหารและอยู่สุขสบายสืบมา ขอบคุณครับ